เป็นต้นไม้ประดับชนิดหนึ่งจ้ะ ลูกก็กินได้นะ สีแดงสวยเหมือนดอกไม้เลย มันจะเป็นลูกตอนหน้านี่แหละจ้ะหน้าฤดูใบไม้ร่วง นกก็กินจ้ะ คนก็กินได้แต่ว่าต้องเอาไปต้มก่อน ไปต้มเป็นน้ำผลไม้อะไรประมาณนี้จ้ะ ที่เคยได้ยินมา ลูกจะดกมาก เขาบอกว่าถ้าลูกดกดกแบบนี้ หิมะจะตกหนักจ้ะ มันสวยเด่นดี เหมือนต้นดอกไม้เลย ลูกสีแดงๆ สวยๆ จะพูดชื่อกลัวพูดผิดกลัวสลับคำ รุ่นเลิศอะไรสักอย่าง <laughs> แบไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ยังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวไปค้นหาชื่อก่อน ก็ปลูกกันค่อนข้างเยอะมากเลยจ้ะ ที่สวีเดน เขาปลูกเป็นไม้ประดับอะไม่เห็นมีใครมาเก็บ ไม่ค่อยเห็นใครมาเก็บไปทำอะไร ลูกแดงสวย เป็นพุ่มเป็นพวง ดกอย่างนี้ปีนี้สงสัยจะหนาวจัดจ้ะหิมะจะตกเยอะ เขาบอกว่ายิ่งดกยิ่ง แสดงว่าหิมะจะตกเยอะ เป็นปั้นๆเลยน่าจะกินได้เนาะ <laughs> น่าจะกินได้น่าจะหวานๆ คือจะดี ก็คงจะได้ไปหามาปลูก ถ้ามันอร่อย แต่นี่มัน เขาว่ากินดิบๆมันจะเมาจ้ะ ก็เลย ก็เลยไม่กล้ากิน ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า